ทรงเพชร
มันจะเป็นอ่า ในเชิงประกายเพชรก็ได้อ่าซิกแซกของเหลี่ยมเพชรก็ได้
อ่าได้หมด
อ่าแล้วก็มันมารวมกัน แล้วตรงนี้มันเป็นก้นเขาเรียกว่า ภาษาช่างคือก้นก้นหักลงไป
อืม
พอก้นหักลงไป มันก็จะเป็นออกมาเป็นรูปทรงนี้ แต่พิมพ์ในพิมพ์นอกนี่จะเป็นหลายตัวที่ผสมกันนะครับ
อ่า
ไอตัวนี้ผมซื้อปูนปูนช้างแดงนะครับ กับทรายละเอียดมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ขาวอันนี้ผมเท อ่าอันนี้เฉยๆนะครับ คือทดลอง อ่าวิธีการเทหรือว่าบอกรายละเอียดตอบลูกค้านะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมจะผสมปูนปูนตัวนั้นซึ่งวันอาทิตย์นะฮะไม่มีก็เลยไม่ไม่ใช้ในกรณีที่ไม่มี แล้วก็จะใช้โครงสร้างกับทรายละเอียดนะครับ ผมใช้อัตราส่วนเกือบครึ่งนะเกือบครึ่งครึ่งนะครับอ่า ปูนนี่จะอ่อนกว่านิดนึงเท่านั้นนะครับ นี่นี่ความหนืดของปูนที่ผมใช้ประมาณนี้ครับ จะไม่มีน้ำค้าง หมายถึงว่าน้ำเจิ่งขึ้นมานี่จะไม่มีนะครับ จะประมาณเนื้อครีมอย่างนี้นะครับ ถ้าเนื้อประมาณนี้จะไล่ฟองอากาศง่ายนะครับ จะไล่ฟองอากาศง่าย ถ้าหนืดเกินไปก็จะ เขาเรียกอะไรอ่าจะมีฟองอากาศเยอะนะครับ อ่าประมาณนี้จะไล่ลงลงให้เรียบตามร่องผิวยากนะครับ อย่างนี้